มาแล้วถุงทอง ถุงทองมาอยู่ห้องแอร์แล้วถุงทอง ถุงทองฮ้อนดีละ อ๋อถุงทองมาเข้าห้องแอร์มื้อนี้ มื้อนี้ถุงทองเข้าห้องแอร์มาเล่นกับกิมจิ กันเนอร์ก็อยู่ที่เดิมกันเนอร์ กันเนอร์บ่หนีจากห้องแอร์เนอร์มาเฝ้าย่า กันเนอร์เฝ้าย่า นี่กิมจิ อันนี้ถุงทองถุงเงินไปใส่หือ อันนี้ผ้าห่ม ผ้าห่มผืนนี้เป็นผ้าห่มแมว คนมาญาด คนมาญาดนอนของแมวของหมา อันนี้
อย่ามา
อันนี้ปู อันนี้ปูให้หมาให้แมว คนมาญาดนอนบ่แม่นอันนี้บ่แม่นผ้าห่มอันนี้บ่แม่นผ้าห่มของคนเด้ อันนี้ผ้าห่มหมา ผ้าห่มแมว บางคน คนละมานั่งละมาอุ่นก็เลยมาญาดของหมาของแมว กิมจิ
เย้ลงมานี่ล่ะ
นั่ง เหมือนมีแต่ว่าเพิ่นขวดเบิดแล้วนี่ขวดขาดเบิด แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่น มีแต่ห้อยเพิ่นขวด ของเพิ่น ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นขวดเด้อ
อ หอมกัน
ทักทายกัน
หอมกัน
เอี้ยอยากเข้าห้องแอร์นำแต่ล่ะเอี้ยอยากอยู่ห้องแอร์นำอีหล่าอยู่ห้องแอร์แม่ อีหล่าอยู่ห้องแอร์เอี้ยเขาก็อยากเข้ามานำแหล้วเอี้ยเขาร้อนอยู่ข้างนอก เอี้ยเขาร้อนคือกัน เห็นบ่กันเนอพุ่นนอนสบายมันเย็น ถุงเงินอยู่ไสเงินถุงทอง อันนี้กิมจินี่เกาหลี เกาหลีใหญ่เมืองทอง ทองนี่คืออ้วนแท้ กินดีเนาะ กินดีเนาะเลยอ้วนเนาะ น้องกิมจิ กินดีเนาะเลยอ้วนเนาะ